มาทำอะไรหรอ
หนูมาส่งงานค่ะ แต่ว่าหนูสอบเสร็จแล้วพรุ่งนี้หนูต้องมาสอบย้อนหลังอีกสองวัน หนูเมื่อยค่ะ หนูเมื่อยบ่ได้หนูก็เลยส่วนหมูนางพักก่อน เพราะว่าหนูวิ่งส่งงานนะคะ
เป็นอย่างคือเมื่อย
แล้วหนูก็หอบหนังสือกลับบ้านคนเดียวไม่ไหว ถุงกระโจนขาดโครงแม่คู่ขา
เออในถุงดำมีอย่างวะ
มีสมุดมากมายค่ะ เพราะว่าเราก็มีผลงานอยู่สมุดใหม่มาก เพราะไม่เคยเรียน
ฟุ
หนังสือก็คู่ขาเบิ้งที่ล่ะ
ย
ดู
ปลา
ยังไม่เคยใช้เลย ครู
เฮ็ดแต่งานออนไลน์บ่จริง
แม่ค่ะ แล้วก็ เราก็เหนื่อยนะคะ เราก็หอบมาตั้งแต่อาคารสาม หนูก็เลยบอกมูว่าเพื่อนพักก่อนเพราะว่ารถเราอ่ะ มันอยู่ตลาด
<laughs> แล้ว
มันเหนื่อยมากค่ะ เราหนักมากเราไม่ไหวนะคะ แล้วก็เราก็เดินผ่านครูครูบอกว่ามาแก่ศูนย์ด้วยหญิง หนูเลยเสียใจไร ครูคือตัดกำลังใจหนูแท้
บอกครูเราบ่ได้บอกแค่ครูบอกไอ้เต่า
คือแบบครูหนูเดินผ่านหนูเดินผ่านครูใช่ไหมหนูก็บอกครู ว่าแบบว่าครูคะข้อสอบครูน่ะหนูหนูไม่ได้ทำเลยนะคะ มันแปลนเอิดเติดเบิร์หน้าผากหนูเลย
นายหน้าผาก
ตรงนี้ค่ะหน้าผากก็สิวเออเฮอเลย
เออทำไมสิวขึ้นเออ
ครูก็บอกว่าเตรียมแก้ศูนย์ค่ะ หนูก็เลยขาลอยค่ะ ก็เลยจากเมื่อยแล้วหนูก็เลยเมื่อยแห้งหนูก็เลยแบบยังบ่ได้อะก็เลยแบบ ทุกคน
จริงๆแล้วบ่ได้ว่าจะเมื่อยเด้มานั่งเฮ็ดหยังเกาะ
มานางเศร้าเมื่อยค่ะเสาแห้งว่ากิจกรรมปิดหลายแห้งเดียวนี้นะ ทุกคนขาซอยกันค่ะ คุณครูมาพรุ่งนี้เราจะมาสอบกับคุณครูมารินีนะคะเป็นคุณครู
จังโมง
เก้าโมงค่ะครูเสืออยู่บอกว่าเก้าโมงหนูเก้าโมงอีหลีเพราะว่าเฮาต้อง
มื้ออื่นต้องเก้าโมงอีหลีได้หญิงมาสั่งเขาหนีจากเบิดเด้
เพราะใช่ ใช่เพราะว่าต้องเก้าโมงจริงๆเพราะว่าไม่เก้าโมงไม่ได้เพราะเราสอบ ใช่ค่ะ
จ้า น่าสงสาร
ครูหนูเหนื่อยมากเลยอ่ะ เราเราก็ต้องทำชุดสอบแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก ผมจริงหรือผมปลอมเนี่ย
ต่อค่ะต่อ
อ้าวเหรอ
แม่หนูเหนื่อยมากเลยแม่ยกขยะช่วยหนูไม่ใช่ขยะสิหนู
เป็นยังไง
แม่เอาขยะในถุงนี้ไปทิ้งให้ลูกหน่อยนะ
จะหนังสือ แม่มันไม่ใช่ขยะ แม่มันคือหนัง
มันคือหนังสือหอบใช่
ครูหนูจะบอกใหม่มาก
ไม่เคยเปิดไม่มีรอยพับ
มูน่ะใส่จนขาดเลยหนังสือเล่มนี้เพื่อน
เราจะคลองในมัน
เสียงแหบเสียงหอบหมดเลยพักผ่อนบ้าง
ด้วย ใช่ เพื่อนใช้จนขาดเลยหนูยังไม่มีแม้แต่
เออมื้อคืนมื้อคืนคือบ่เห็นเขาเจ้าไลฟ์สดว่ะ
เมื่อคืนเหรอคะเป็นงานช่วยค่ะ
ก็เลยบ่มีไผไลฟ์สดบ่
เราก็มาถึงบ้านดึกมากเกือบเช้าเราก็เลยแบบว่า มาสายอีกแล้ว เราก็เลยไม่ได้เข้าแถวอีกแล้ว เราก็ต้องมาแก้แถวอีกแล้วค่ะ ตบมือค่ะ เนี่ย ชื่อเปอร์เจออยู่นั่นอ่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวครูตองจะพาไปดูนะ
ครูอยาเลยชดีชาชดีชา
ไหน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 แอมมีชื่อติดแถวเหรอ
ดู
ไหนแอม ไหนเทอมสอง
ครูมีชื่อหนู
กระเป๋า นักร้องดังนะเนี่ยดูกระเป๋าหนังสือนักร้องดัง
อันนี้เทอมแรก
อันนี้เทอมแรกไม่รู้ว่า
เทอมแรกแต่มีอยู่
ไม่มี
ครูตองดูกระเป๋ากระเป๋าหนังสือนักร้องดัง
ไม่ได้ค่ะ เทอมสองอยู่ไหนคะครู
เทอมสองมาอยู่ตรงนี้